สิ่งใหม่ๆกำลังจะได้เกิดขึ้นแล้ว โดยภายใต้ค่าย Spicy Disc นะครับ ที่มองเห็นคุณค่าของลิเกนะครับ ขอบคุณพี่เต้งมากๆเลยครับ และแบงก์ก็ตื่นเต้นมากๆครับ เพราะว่าโปรเจกต์ในปีนี้เนี่ย จะเริ่มด้วยการที่แบงค์ศรรามนะครับ ไป featuring กับวง The Roof
อืม
ใช่ครับ แล้วก็จะมีลิเก on air ใน hall นะครับ เดือนสิงหาคมนี้
อืม
นะครับ ก็ทุกคนก็จะได้เห็นอะไรใหม่ ๆ โดยที่จะมีลิเกแล้วก็ ค่าย Spicy Disc นะครับ มาร่วมกันสร้างสรรค์ผลงานใหม่ๆ
เราต้องการให้ คนไทยโดยเฉพาะเด็กไทยเริ่มมาฟัง เพลงไทยอะไรแบบนี้บ้าง ไม่ใช่ว่าไปตามกระแสเกาหลีหรืออะไรอย่างนี้ไปหมด
จุดเชื่อมโยงของทั้งสองวง ไม่ว่าจะเป็นน้องแบงค์เองหรือ The Roof เอง คือเขาเป็นตัวแทนของความเป็นไทย ในรูปแบบที่แตกต่างกัน ผมว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่มันน่าจะเกิดขึ้นนานแล้ว และโชคดีมากที่สุดท้ายมันมาเกิดขึ้นใต้ ใต้เอ่อภายใต้ของ Spicy Disc ครับของของน้องแบงค์เนี่ยเขาเป็นลิเก ผมจะยังคงเก็บลูกอ้อนที่ทุกคนหลงรักของเขาไว้อยู่ในเพลงอย่างสมบูรณ์ แต่ในขณะเดียวกันผมจะเสริมสิ่งใหม่ๆ ที่ทุกคนไม่เคยเจอของศรรามน้ำเพชรเข้าไปในนั้นด้วย